อ๋อทุกคนมันเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ดูกันจริงๆเลยนะสำหรับ The Skibidi War เอ่อ อี พี ที่ศูนย์เจ็ด part สามเนี่ยอยากให้ป๋าดูจริงๆพูดตรงๆเนี่ยตอนแรกป๋ากะจะเลิกดูแล้วนะสำหรับจักรวาลนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาป๋าดูเยอะจักรวาลเยอะจัดๆเนี่ยป๋าจะชอบลืมเนื้อเรื่องของจักรวาลหลักๆไปแล้วเวลา <laughs> reaction มันก็จะเออเออเข้าใจนะคือมันดูเยอะเกินอ่ะมันดูเยอะจนแบบเอาจักรวาลนี้มารวมกับจักรวาลนี้เนื้อเรื่องอะไรมันผสมกันปนเปไปหมดเลยเออประมาณนี้นะก็เลยว่าเอออยากอยากจะลองพักสักจักรวาลดูบ้างแต่ทุกคนอยากให้ดูต่อก็ไม่ขัดใจงั้นมาดูต่อกันเลยไหนดูซิทำไมอยากให้ดูกัน
Resisting me is pointless.
จริงๆ
I'll get what I need from your mind. Seems I'll just have to be a bit more forceful.
นี่มันตอนนี้แล้วดิ
There you are. See? That wasn't so difficult after all.
มันจะทำอะไรเนี่ยเจแฟนทอมอ๋อมันบุกเข้ามาในฐานเหรอมันบุกเข้ามาในฐานสปีกเกอร์แมนพี่รองมันบุกฐานนายแล้วเพื่อนเออโอ้ไม่ต้องถึงพี่รองแค่ลากสปีกเกอร์แมนคนนี้ก็จัดการได้บอกเลย
Get out of my All right, let's do it your way.
เฮ้ยเฮ้ยตัวมันไม่มันไม่ตุ๋ยง่ายๆว่ะทุกคนไหนนี่คือใครพี่รองไม่ใช่ไอ้จีเหลี่ยมเฮ้ยจีเหลี่ยมวิญญาณหลอนหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่เอาละพี่รองเวอร์ชันอัปเกรดพี่รองของจักรวาลนี้น่าจะกำลังโหดที่สุดในณปัจจุบันนี้แล้วนะพี่รองเวอร์ชันนี้เวอร์ชันหลักนี่ไม่รู้เป็นไงบ้างโดนเข้าข้างหลังทีหายหายตูดไปเลยอือเมื่อกี้เออเอาเรื่องอือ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 นี่มันปัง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 เออโคตรว้าวขนาดจีเหลี่ยมยังสู้ไม่ได้คิดดูแล้วกันเออนั่นคืออะไรกำลังเสริมเหรอหรือว่าเป็น jetpack ของพี่รองว้ กระโดดขาคู่ เออ เอาอาวุธมันมาจัดการมันเอง งงไปเลย นี่อะไร Stoic Bomb เหรอ พี่รอง Stoic Bomb เหรอ ว้าว พี่รอง Stoic Bomb ว่ะ นี่มันพี่รองเวอร์ชั่น เค เจ ป่ะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตุย เออหลับไปหลับไป หลับไปซะ เอออะไรวะเนี่ยพี่รองเอออะไรวะ อะไรเนี่ย พี่รองเอาดีๆเพื่อนสภาพมันไม่น่าจะสู้นายได้แล้วนะจัดการมาเลยตอนนี้แหละ โอ้ย อย่าอย่ายืนงงพี่อย่ายืนงงพี่อย่ายืนงง อ่าอ่าอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเพื่อน เอาเข้าไป เอาเข้าไป อัปเกรดมายังไงวะเนี่ย เฮ้ย